เมื่อช่วงบ่ายวันพฤหัสบดีที่ 19 มิถุนายน 2557 ที่ผ่านมา โค้ชบอย กิติศักดิ์ระวังป่า โค้ชผู้รักษาประตูของทีม The Rabbit บางกอกกล๊าส FC เป็นตัวแทนของสโมสร เข้าร่วมแถลงข่าวความพร้อม TPL Meet the Press ของแต่ละทีมที่ลงแข่งขันในศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้ ที่ห้องประชุมศุภชลาศัยภายในสนามกีฬาแห่งชาติ โดยทางด้านโค้ชบอยได้กล่าวถึงความพร้อมของทีม BG ว่า สภาพนักเตะไม่มีปัญหา นักเตะสามารถฟิตกลับมาลงสนามได้ทุกคน ซึ่งการได้เล่นในบ้านจะถือเป็นข้อได้เปรียบของทีม เพราะจะมีแฟนบอลที่คอยผลักดันและให้กำลังใจทีมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งทีม BG หวังว่าจะสามารถตอบแทนทุกคนด้วยชัยชนะให้ได้
ความพร้อมตอนนี้ก็เกือบ 100% นะครับ ก็มีบางตัวที่ไม่สมบูรณ์ก็อย่างเช่นบดินทร์ผาลานะครับ แล้วก็ องอาจประมรที่เจ็บ 2 คนครับ ส่วนมีซอก็ต้องรอเช็คความฟิตครับแล้วก็ เรามีโอกาสที่จะเล่นในบ้านอีกนะเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ ก็ เราก็ได้รับกองเชียร์นะครับกำลังใจจากกองเชียร์นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้นักเตะทุกคนนะครับได้กลับมาสู่เกมของตัวเองนะครับ แล้วก็จากแมตช์ที่ผ่านมาเมื่อวานก็ทำให้ นักเตะทุกคนนะมีขวัญและกำลังใจนะครับ ที่จะกลับมาสู่เกมของบางกอกกล๊าสที่เคย เล่นได้ดีนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าก็เห็นมีข่าวในโซเชียลมีเดียนะครับ ที่เขาลงโพสต์แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะครับผมไม่สามารถจะตัดสินใจอะไรได้ครับ ก็คือเป็นแมตช์สุดท้ายของเลกแรกด้วยก็คือเราก็หวังเก็บ 3 แต้มในบ้าน เพราะว่าเล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับ แล้วก็สนามเราก็ได้เปรียบในเรื่องของภาคสนามนะครับ ก็จะใช้ความรู้ความสามารถนะครับจากประสบการณ์ที่ได้เป็นนักเตะด้วยนะครับในทีมชาติ 15 ปี แล้วก็ไปเรียน ในเรื่องของการฝึกผู้รักษาประตูแล้วก็โค้ชนะครับ ก็จะเอาส่วนนี้ กับประสบการณ์นะครับมาช่วย พัฒนา ให้กับประตูนะครับ ที่บางจุดที่ต้องแก้ไขนะครับ ก็หวังว่า คงจะช่วย ไม่ให้เสียประตูนะครับ แล้วก็จะทำให้ผลงานในเรื่องของผู้รักษาประตูเนี่ยช่วยในทีมให้มากขึ้นครับ